อัปเดตข่าวสารของสาวๆ Blackpink กันสักหน่อยค่ะ แม้ว่าวันนี้นะคะจะเงียบเหงาเอามากๆค่ะ แต่ก็มีเรื่องนะคะมาให้ยินดีมาให้ฉลองกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เช่นตอนนี้ค่ะ ไอ จี ของเจนนี่นะคะ ก็มีผู้ติดตามค่ะเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่ง ล้าน follower แล้วนะคะคุณผู้ชม โดยล่าสุดตอนนี้ค่ะ ไอ จี ของเธอค่ะ ก็แตะทะลุ หกสิบสอง ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยใช้เวลาค่ะเพียงแค่ สิบหก วันเท่านั้นนะคะ จากผลก่อนค่ะ ยอดเยี่ยมไปเลยนะคะ ขนาดว่าเงียบๆขนาดนี้ค่ะ ผู้ติดตามนะคะก็ไม่ลดลงเลยนะคะ ไม่มีแผ่วเลยค่ะ ส่วนอีก สาม สาวนะคะ ตอนนี้ค่ะก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ล่าสุดของน้องลิซ่าค่ะ อยู่ที่ เจ็ดสิบสองล้านแปดแสนกว่านะคะ แล้วก็พี่จีซูค่ะก็อยู่ที่ ห้าสิบห้าล้านแปดแสนกว่าเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็โรเซ่ค่ะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ล้านเก้าแสนกว่าค่ะ ส่วนผลของ brand reputation Ranking นะคะ ของศิลปินแบบรวมทั้งชายหญิงค่ะ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยวันนี้ก็ออกมาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สาวๆ Blackpink ค่ะก็ติดโพสทุกคนนะคะ โดยเจนนี่ค่ะอยู่ในอันดับที่ หก นะคะ ลิซ่าค่ะอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ค่ะ ส่วนพี่จีซูอยู่ในอันดับที่ สิบสาม นะคะ เอ่อ หลุดโผไปนิดนึงนะคะ นั่นก็คือโรเซ่ค่ะอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบหก นั่นเองนะคะ ส่วนอันดับหนึ่งของเดือนนี้ค่ะ ก็เป็นของจีมิน บี ที เอส นั่นเองค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆนะคะ ต้องบอกว่าเงียบเหงาเอามากๆค่ะ และดูเหมือนว่า วาย จี นะคะ จะปล่อยให้ทุกๆคนนะคะ เป็นช่วงพักเบรกนะคะ แม้แต่สตาฟหรือว่าพี่ manager เนี่ยต่างๆเนาะที่เคยติดตามสาวๆ Blackpink ไปในทุกๆที่นะคะ ก็ไม่มีการอัปเดตหรือว่าเคลื่อนไหวใดๆนะคะ คือมากสุดตอนนี้นะคะ มีแค่พาน้องหมาค่ะไปเดินเล่นนะคะ ท่ามกลางหิมะเท่านั้นเองนะคะ คุณผู้ชมก็คร่าวๆนะคะ ความเคลื่อนไหวก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าไม่มีใครอัปเดต ไอ จี อะไรเลยนะคะ ก็มีแต่ผลของ brand reputation ranking นะคะ เอ่อ เดือนนี้นะที่ออกมาแล้วนะคะ ก็เอามาให้ดูด้วยเลยละกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า